34
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บผมนันท์ณัชพลครับ
ค่ะและยามาปริยาค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ 28 แล้วอีกไม่กี่วันนะฮะเดือนนี้มีแค่
ค่ะ
29 วัน
ก็คืออีกแค่วันพรุ่งนี้วันเดียวแล้วก็จะเป็นวันที่1 มีนาคมค่ะ
<laughs> ใช่ ถูกต้องฮะเดี๋ยวหลายคนจะลืมไงเพราะว่าเดือนนี้มีแค่ 29 วันนะฮะเราก็จะพาทุกคนไปเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขสักหน่อยเป็นเรื่องราวของพี่ใจแอนเชิญยิ้มหลายคนทราบกันดีว่าถ้าเกิดใครตามเรื่องราวพี่ใจแอนเนี่ยจะมีเรื่องราว
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันที่ 1 มีนาคมนี้นะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับการถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
2567 นะครับ
ค่ะ
ทุกงวดพร้อมชมซิทคอมสนุกบ้านเคียงเรียงเบอร์มาร่วมกันไขความรู้เรื่องราวของสลาก
ซึ่งครั้งนี้พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเราจะมีการสัญจรไปที่หอประชุมจังหวัดสงขลา
ค่ะ
กินแบ่งรัฐบาล
นั่นเองนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนในต่างจังหวัดเนี่ยได้เห็นขั้นตอนและก็วิธีการตลอดจนอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลด้วยนะฮะ
ติดตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม
ซึ่งท่านเนี่ยจะได้ไม่หลงเชื่อข่าวลือเรื่องของเลขเด็ดจากกลุ่ม
2567 ตั้งแต่เวลา 13:50 น.
อืม
มิจฉาชีพนะฮะมีการทำการหลอกลวงต้มตุ๋นผ่าน
เป็นต้นไป ทางอมรินทร์ทีวี
อืม
สังคมออนไลน์ต่างๆแล้วก็
HD ช่อง
ค่ะ
เรื่องของการส่งจดหมายแอบ
34
อมรินทร์ทีวี
อ้างว่าสามารถให้เลขที่ออกรางวัลได้อันนี้ไม่จริงนะครับ
แฟนๆอมรินทร์ทีวีติดตามชม
ค่ะ
แล้วก็นอกจากการเดินทางมาออกรางวัลสลากสัญจรแล้วเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะก็มีการจัดกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนะครับ
การถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดพร้อมชมซิทคอมสุดสนุกบ้านเคียงเรียงเบอร์มาร่วมกันไขความรู้เรื่องราวของสลากกินแบ่งรัฐบาล
CSR ในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะฮะก็มีการจัดกิจกรรมจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วก็มอบของใช้ที่จำเป็นให้กับเด็กๆที่อยู่ในการดูแลของสถานสงเคราะห์เด็กบ้านสงขลาที่จังหวัดสงขลาด้วยนะฮะ
ติดตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 13:50
ค่ะ
ยังไงก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับขอเชิญประชาชน
น. เป็นต้นไป ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
จังหวัดสงขลาและก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาร่วมชมการออกรางวัลสดๆได้
อมรินทร์ทีวี
อืม
ส่วนใครไม่สามารถไปได้ไม่เป็นไรนะฮะ
แฟนๆอมรินทร์ทีวี
ค่ะ
ก็เปิดอมรินทร์ทีวีของเราตั้งแต่ช่วงเวลา 13:50 น.
ติดตามชมการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดพร้อมชมซิทคอมสุดสนุกบ้านเคียงเรียงเบอร์มาร่วมกันไขความรู้เรื่องราวของสลากกินแบ่ง
ถึง 16 นาฬิกานะฮะลุ้นรางวัลไปพร้อมๆกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็บินแล้วตอนนี้ทีมงานเราเดินทางไปแล้วเจอ
อืม
รัฐบาล
กันนะครับชาวสงขลาครับ
ค่ะ ไปที่สงขลานะคะ ได้เจอนัดด้วย
ครับผม
แล้วก็ได้ชมการออกรางวัล จะได้เห็นทุกขั้นตอนของความโปร่งใส แล้วก็ได้มาตรฐานด้วย
ครับผมอ่ะ
แล้วก็อาจจะได้เฮไปพร้อมๆกันเผื่อใครมีโชค
โอ้สาธุสาธุ
ชอบบรรยากาศมากเนาะชอบบรรยากาศสัญจรที่ทุกคนเฮไปพร้อมๆกัน
สาธุ เฮจริงเฮจริงสัญจรทุกคนจะมาชมกันนะฮะโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามเรื่องราวอัปเดตอาการป่วยของพี่เมฆวินัยไกรบุตรหน่อยเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยแกวูบถูกหามส่งโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อืม
ช่วงหน้าเรามีการพูดคุยกับภรรยาอย่างพี่เอด้วยนะฮะว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
แตนแต๊ด น้องอินยกขบวนนักอ่านบุกถล่มบ้านใหม่บน Shopee เพียง search ใน _ebook ก็พบกับหนังสืออีบุ๊กให้เลือกช็อปมากมาย พร้อมโปรโมชั่นเปิดบ้านใหม่ลดสูงสุด 60%พร้อมบุกแล้วก็ลุยเลย
นี่คือเอ็กซิมาผื่นแพ้ผิวหนังที่ไม่ใช่การติดเชื้อเป็นๆหายๆเกิดจากหลายสาเหตุ บรรเทาอาการคันจากเอ็กซิมาภายใน 30 นาที ด้วยบีแพนเทนเซนซิเดิร์มครีม
ทำไมคุณแม่ถึงชอบทำอาหารคะ
รอยยิ้มของคนกินคือรางวัลของเรา
ออกไปทำไมคะ ลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูรที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก และลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ต้อนรับน้องใหม่กับ Hilux Revo เทศกาลจัดใหญ่เอาใจกวน รีโวรีโวโปรดีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ซื้อ Hilux Revo ทุกรุ่นวันนี้ รับข้อเสนอพิเศษถึง 29 กุมภาพันธ์นี้
คุณบอกว่าคุณรัก แต่ความจริงแล้วคุณรักกับตัวเอง คุณมันเห็นแก่ตัว ตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณบอกว่าผมเป็นผัวที่ไม่ได้เรื่อง แต่ตอนนี้ผมกำลังจะดีขึ้น คุณก็ทำให้ผมผิดหวัง คุณไม่อยากให้ผมมีความสุข
หลวง ฉันรักคุณนะหลวง ฉันขอโทษ ฉันรัก
ความรักของเรามันจบลงแล้ว แล้วมันจบด้วยมือคุณนั่นแหละ
สามีสีทอง ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 21:45 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
ไม่ได้การแล้วตัวร้อนจี๋เลย Bye bye fever
แผ่นเจลให้ความเย็น Bye Bye Fever ให้ความเย็นบรรเทาอาการตัวร้อนจากไข้ คุณลูกหายตัวร้อน คุณแม่ก็ happy
Bye bye fever
เรื่องแดดเบลล่าเอาจริง KA UV Whitening Soft Cream ช่วยปกป้องแบบ double ช่วยคุมมัน ซึมไว สยบแดดเอาจริง บางเบา เอาอยู่ กันแดดต้อง KA
ดื่มเนสกาแฟ Blend and Brew กาแฟที่ mix มาอย่างลงตัว หอมกลมกล่อม แล้วออกไปสนุกกับความแตกต่างที่ลงตัว เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน พวกเราดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ
ต้อง L'Oreal Paris UV Defender Invisible Fluid บางเบา 20 เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน SPF 50+ ช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ UV Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร
อยู่กันต่อกับ A-POP ในเบรกที่ 2 นะฮะก็เป็นเรื่องราวของพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะฮะหลายคนทราบกันดีว่าพี่เมฆเนี่ยก็ป่วยเป็นเรื่องของโรคตุ่มน้ำพอง แต่ว่าล่าสุดหลายคนส่งกำลังใจ เพราะว่าพี่เมฆเนี่ยเห็นบอกว่ามีการวูบในห้องน้ำนะฮะเราก็มีการเดินทางไปเยี่ยมพี่เมฆเนาะแล้วก็แน่นอนนะฮะก็มีการเจอกับภรรยาก็คือพี่เอ๋ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับสาเหตุจากการวูบ